สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสามเส้น ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักกันเลยนะคะ แล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะ นี่นะคะ จะใช้ริบบิ้นสีไหนก็สวยงามน่ารักนะคะ แล้วแต่เราชอบนะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย กรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว แปดสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นแล้วพาดนะ หนึ่ง สอง จับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ต่อเลยนะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง จะได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ มาฝั่งด้านซ้ายมือนะ แบบนี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จับกลีบให้ลงมานิดนึงนะคะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดูกลีบนิดนึงนะคะ กลีบตัวนี้ยังไม่ได้เข้าที่นะ จับกลีบนิดนึง นี่นะ พอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ หน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับบาดาน่า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเชิงเทียนสวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ ด้วยริบบิ้นสามเส้น เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ